ชื่ออะไรคะ
หนูยิ้มค่ะ
หนูยิ้มเหรอคะ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ขวบกว่าค่ะ
ขวบกว่าละคะขวบกี่เดือนเนี่ย
ขวบกับ
เกิด
เออยี่ยี่สิบเก้าพฤษภาในสองขวบ
ปี ปีที่แล้วเหรอ ปีที่แล้วใช่ไหมเกิดปีที่แล้วปีฉลูเนาะ
น่าจะใช่แล้ว
ฉลูปีนี้ปีเสือเนาะ
ค่ะ
นะฮะก็น่าจะเป็นพระฉลูนางพญา สุดยอดเลย ปีเดียวกับหญิงลีนี่
อืม
หญิงลีนี่เขามีติ่งมหาเสน่ห์
มีปานด้วย
มีปานตรงไหนอะ
ปานแดง ท้องมีปานขาว
เหรอ
ท้องปานขาวหลังปานดำ
โอ้ โอ้โห นะ
นี่ไงคะ
เออ โอ้โห
หลังไม่ปานดำ
โอ้เขาเรียกว่านางฟ้ามาเกิด นางฟ้ามาเกิดนะอุดมทรัพย์สมบูรณ์นะฮะ
นะ
นะ นะบ๊ายบาย
บายก่อนบายบายก่อน
บาย
บายบายกันแล้ว
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บายบาย สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนแล้ว
สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะสาธุสาธุเลยโชคดีเลยโชคดีเลุย
จ้าตุจ้าต ค่ะ